หลังจากที่แม่ได้ลงคลิปรีวิวเคส iPad ของน้องอั้มไปนะคะทุกคนก็มีคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเออน้องอั้มเก่งเนอะรู้จักเก็บเงินซื้อของเองด้วย บางคอมเมนต์ก็จะมีประมาณว่าอายุแค่นี้ทำไมใช้เงินฟุ่มเฟือยจังเลย ก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้เลยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีเราจะได้เอาไปแก้ไข แต่วันนี้เราอยากจะออกมาพูดในมุมมองของเรานะคะ คือน้องอั้มมาเขาจะช่วยแม่ทำงานหาเงินตั้งแต่ 9 ขวบเขาก็ทำงานเก็บเงินของเขามาเรื่อยๆ เอาจริงทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มันก็ต้องมีแรงบันดาลใจในการทำงาน ทุกคนว่าจริงไหมบางคนก็ชอบกินชอบเที่ยว บางคนก็ชอบซื้อของที่เราอยากได้นางก็ตั้งใจทำงานมานางก็อยากจะได้ของที่นางอยากได้ค่ะทุกคน
โค้งนะคะทุกคนค่ะ
แต่แม่ก็จะสอนเขาตลอดนะคะ ว่าเวลาใช้เงินจะต้องดูด้วยว่าเราอะใช้แล้วเราเดือดร้อนไหมก่อนจะใช้ก็คือต้องคิดเยอะๆคิดหลายๆรอบ แต่จริงๆนางเวลาจะซื้ออะไรนางจะเป็นคนที่คิดเยอะมาก คือจะถามแม่หลายรอบมากบอกว่าแม่น้องอยากได้ แต่น้องก็น้องยังไม่เอาดีกว่า จนแม่ต้องบอกว่าเออเราอย่าตึงเครียดเกินไป ใช้อะใช้ได้แต่ต้องดูกำลังทรัพย์ของเราด้วย เห็นนางอายุแค่นี้นางก็มีเงินเก็บของนางนะคะ และสำหรับคนที่อยากได้พิกัดเคส iPad แบบน้องอ้ำเราใส่ไว้ในตะกร้าหน้าช่องแล้วนะคะทุกคนไปกดสั่งกันได้เลยค่ะ ราคาน่ารัก